สวัสดีครับ สมาชิกเพจตายงามวันนี้ผมยีนสันตะตอนนี้ก็อยู่ที่สวนพี่เสวียนนะครับ วันนี้ก็มาติดตามการใช้ข้อมูลผลิตภัณฑ์สวัสดีครับพี่เสวียนนะครับ
ครับ
ตอนนี้ที่เรายืนอยู่ก็คือแปลงที่เราเคยได้นำเสนอตั้งแต่ระยะ ทำใบนะครับ มาถึงระยะดอกซึ่งแปลงนี้เป็นแปลง ทุเรียนนอกฤดูที่ทำสารเป็นปีแรก
ครับผม
นะครับเพิ่มปกติพี่จะทำธรรมชาติทุกปี
ครับ
นะครับอันนี้เป็นปีแรกที่ปีนี้ได้ตัดสินใจทำสารนะครับ
ธรรมชาติ
แล้วก็เข้าโปรแกรมตาหญิงงามมาโดยตลอดตั้งแต่ใบชุดที่ 1 จนมาถึงใบชุดที่3นะครับ แล้วก็ทำสารแล้วก็ตอนนี้เป็นระยะผลไข่ไก่ ระยะก่อนหน้านี้ระยะดอก พี่ใช้ไมโครแคลมาในระยะของเหยียดตีนหนู
ครับใช่
นะครับแล้วก็หางแย้ไหมนะครับ
ครับ
แล้วตอนนี้เริ่มเดินปุ๋ยไปแล้วหนึ่งรอบอันนี้เดินสูตรอะไรไปครับพี่
เดินไปรอบ ตอนนี้เดิน15 20ครับ
ก็คือตัวหญิงงาม 15 20 นะครับบวกดูโอไมโครแคล
ใช่ครับ ดกไมโครแคลไป
แล้วสังเกตว่าผลค่อนข้าง กลมสวยภาพรวมแล้วก็หนามค่อนข้างจะสวยมาก
พอใจ
ทางใบพี่ได้มียิงอะไรไปไหมเรียง
ทางใบ
ใช้ชุดยิงผลไปแล้วหนึ่งรอบ
ครับผม
นะครับ
ยิงที่ผลไปแล้วหนึ่งรอบ
ก็คือตัว ยิงผลไปแล้วหนึ่งรอบ
ครับ
นะครับ ก็ค่อนข้าง ผลสวยโดยภาพรวมเข้ามาตกใจมากเพราะว่าปีนี้เป็นปีที่ไว้ดก
ครับดกเลย
มากที่สุดเลยไหม
มากครับ
มากนะ
<laughs> มากแหละ
แต่จัดเต็มเลยนะฮะ ซึ่งเป็นแปลงที่ตอนนี้ถือว่าค่อนข้าง
ลองดู
สวยแล้วก็สมบูรณ์คิดว่าเราจะมีผลผลิตที่ส่งไปจีนได้อย่างสวยแน่นอน แล้วก็เดี๋ยวต้องลองติดตามแปลงนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการเปิดแปลงในช่วงก่อนเก็บเกี่ยวอีกครั้งหนึ่งก็คาดว่าประมาณเดือนเมษายน
ครับ
แปลงนี้จะเก็บเกี่ยวประมาณช่วงไหนครับ
มาอยู่ประมาณวันที่5หรือวันที่10 เมษายนประมาณเนี้ย
เป็นไงบ้างครับพี่ปีนี้พอได้มาเข้าระบบตั้งแต่แรกหลังจากได้ทดลองมาในปีที่ผ่านมา ปีนี้รู้สึกประทับใจอะไรบ้างครับ
ก็ตอบโจทย์ในเรื่องของผลนะต้นนะสมบูรณ์ดีครับ โอเคเลยผลสมบูรณ์ต้นสมบูรณ์ดกอ่ะ ใช้ได้เพราะว่ามันก็ไมโครแคลก็ตอบโจทย์แล้วก็ ชุดยิงลูกก็ตอบโจทย์แล้วก็15 5 20ก็ตอบโจทย์ เป็นไปตามระยะของมัน
แปลงนี้อายุต้นมันเท่าไหร่นะ
9 ปีครับที่9 ปี
9 ปีนะฮะ9ปี ตอนนี้ไว้ประมาณเฉลี่ยกี่ผลครับต่อต้นเพราะมองมันนี่ดกทุกต้นเลยครับ
ตอนนี้ก็ไม่ได้นับก็อยู่ประมาณ70 80 90ประมาณนี้70 80 90ไม่ต่ำกว่า60ครับ
โดยระยะนี้ตอนนี้ก็คือได้แต่งขาแล้ว
ครับ
ปีนี้เราแต่งผลกันกี่รอบ ที่การทำงาน
2 รอบแห่ง2 รอบเลย
แต่งตอนไหนบ้างพี่
ประมาณสักเกือบ
ช่วงไหน
จากไข่ไก่หนหนึ่งแล้วก็เลยระยะไข่ไก่มาอีกนิดนึง
คือมันเริ่มแต่งครั้งแรกไข่ไก่เลย
ไข่ไก่เลยครับ
แล้วก็มาแต่งอีกครั้งหนึ่งก็ตอนคัด
สตาร์ทที่ไข่ไก่ ใช่
แต่งขาดเลย
ครับ
ผลผลิตแปลงนี้มันทั้งหมดกี่ต้นนะฮะ
รวมๆ400 ต้น
400 ต้นนะครับ ก็โอ้มีพอสมควรนะครับ ผลผลิต นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาติดตาม ชมกัน หลังจากนี้พี่จะใช้อะไรต่อบ้าง
ก็จะ60 วันแล้วเดี๋ยวก็จะใส่12 12 18 12 12 18แล้วก็ชุดยิงที่ลูก
ครับ
โมกโต NK
ก็จะยิงที่ผลต่อเนื่องนะครับยังไม่พอใจอยากจะยิงชุดยิงที่ผลป้อนอาหารที่ผลตรง
ครับยิงผลต่อเนื่อง
แล้วก็จะลองใช้ตัวเมอร์กาโต้12 12 19นะครับ
ใช่
ซึ่งก็จะบวกด้วยเมอร์แคล
ใช่ครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูล จริงนะครับ พี่เสวียนแนะนำ ตัวเองหน่อยเป็นร้านค้าอยู่ตรงไหนเผื่อสมาชิกอยากจะเข้ามาซื้อผลิตภัณฑ์
อ๋อ
ร้านอยู่ตำแหน่งตรงไหนครับ
ร้านค้าอยู่ เลยโรงเรียนวัดน้ำขุ่นไปประมาณ1 กิโลครับ ถ้ามาจากทางกระทิงนะครับเลยโรงเรียนวัดน้ำขุ่นประมาณ1 กิโลแต่ถ้าขึ้นมาจากทางด้านทำไมหรือห้วยสะท้อนจะเลย แม่น้ำจันทบุรีประมาณ500 เมตร
ก็ฝากร้านพี่เสวียนด้วยเพราะว่าเป็นร้านที่เป็นชาวสวนด้วยเพราะฉะนั้นจะเข้าใจ ชาวสวนที่มาทำเราจะแนะนำกันแบบชาวสวนต้นทุนเราจะต้อง save ให้ท่านนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่หญิงงามภูมิใจเพราะว่า ทั้งทำสวนด้วยทั้งขายผลิตภัณฑ์ของหญิงงามด้วยแล้วก็เรามีผลงานจริงโชว์ก็คอยติดตามนะครับการเปิดแปลงแปลงนี้นะครับ